สวัสดีครับ ผมเจมส์เกมเมอร์นะครับ วันนี้จะมาสอน Samkok arena นะครับ เพื่อให้พี่น้องๆที่ยังไม่รู้หรือที่ยังโหลดไม่ได้นะครับ ก็มาทำตามคลิปนี้ได้นะครับ จะสอนในการติดตั้งบน PC ก่อนนะครับ แล้วจะสอนแบบโทรศัพท์อีกทีนึงทำคล้ายๆกันครับวิธีแรกครับ เราต้องมี BlueStacks ก่อนถ้าเราเล่นในคอมนะครับ แล้วก็โหลด BlueStacks มาเลย BlueStacks นะฮะ แล้วก็นี่ เข้าเว็บมากดดาวน์โหลด บอกให้รอ กด พอโหลดเสร็จปั๊บก็รอสักครู่ฮะมันจะเข้าใช่ไหมครับ เปิดโฟลเดอร์หรือว่า Open File ก็ได้ครับเนี่ยอาจจะโชว์โฟลเดอร์เนี่ยเข้ามา ในโฟลเดอร์ มันจะมาในหน้านี้เราก็กดเข้าติดตั้งกดเด้งๆไปครับทำตามที่มันแนะนำครับ กดเด้งๆอย่างเดียว แล้วก็พอเสร็จปุ๊บ เราก็จะเปิดโปรแกรมBlueStacks ได้แล้ว อันนี้ก็ปล่อยรอไป รอมันเปิดไปครับ สักแป๊บหนึ่ง อันนี้เดินไป เราก็มาที่ เดิมที่หน้าเว็บ สักครู่นะ เครื่องไก่ไปหน่อย เราก็มาที่หน้าเว็บครับ แล้วก็เขาก็จะบอกว่า เราโหลด Emulator BlueStacks เราโหลดมาแล้ว เข้าเว็บไซต์ด้วยตัวเกม แล้วก็โหลดไฟล์ APK มาครับ คือตัวนี้ กดเข้าไปครับโอ้ รอสักครู่มันจะเข้าหน้าเว็บมาครับ อันนี้สำหรับ iOS กับ Android iOS นี่น่าจะในคอมไม่ได้นะ สำหรับ Android เท่านั้น กดเข้าไป ปุ๊บมันก็จะโหลดมาครับ พอตรงนี้พอมันโหลดเสร็จปั๊บใช่ไหมเรากด เลยฮะ กด Open หรือกดอะไรก็ได้ฮะ กดเหมือนที่ผมสอนเมื่อกี้นะฮะ เปิดโฟลเดอร์ขึ้นมาแล้วก็เข้าไป คลิก2ที double click ปุ๊บ มันก็จะทำการติดตั้งอัตโนมัติเข้า BlueStacks มันจะเด้งขึ้นเข้า เนี่ย BlueStacks เลยเป็นหน้าแบบนี้ อันนี้ผมโหลดไปแล้วนะออกนะ แล้วก็กดเข้าเกม พอท่านอยู่ในหน้านี้แล้วนะครับ ก็กด อันนี้ไม่ใช่ฮะเอาใหม่นี่หน้านี้ครับหน้าแรกก็คือเป็นหน้าที่เราจะทำ ID ขึ้นมา กด รูปโทรศัพท์ครับ แล้วก็กดตรงนี้ฮะ เพื่อ สมัครเป็น ID อันนี้เป็นใช้เบอร์นะ เนี่ยครับ แล้วก็ ตั้ง ชื่อ ID รถก็ได้ตึ๊ดตัว R แล้วก็ตั้ง password นี่ผมก็มั่วนะผมไม่ได้ใช้ ID นี้ มาอันนี้ตั้ง เหมือนกันข้างบน ยืนยัน รหัสนะโอเคกดเข้าไปโป๊ะ เรียบร้อยครับนี่แค่นี้เองฮะสมัครเสร็จเรียบร้อยก็เข้าเซิร์ฟ เราอยากเซิร์ฟไหนก็เลือกเลยครับ นี่เซิร์ฟใหม่ล่าสุด111นะ กดเข้ามา ก็วิธีในโทรศัพท์ นะทำเหมือนกัน ทำคล้ายๆกันแต่ว่าเราไม่ต้องโหลด Emulator มานะ Emulator เราไม่ต้องโหลดมา เราแค่เนี่ยทำตามเขาครับ ติดตั้งบนมือถือ Android เราเข้าเว็บไซต์นี้เลย มันก็จะเด้งหน้านี้เหมือนกัน กด ตรงนี้เลยรูปเนี่ย Android กดปัก มันก็จะเด้ง ให้เราโหลดเลยทันที ไม่ต้องไปหน้าไหน พอมันโหลดเสร็จปั๊บเราก็กดติดตั้งแล้วก็นี่ตามนี้ สมัคร กดที่รูปโทรศัพท์สมัครเหมือนเดิม นี่อ้าวเฮ้ย นี่กดโป๊ะกดตรงนี้นะจำไว้เนี่ยมาดูตรงนี้ก็ได้ครับ นี่ ใส่ ID ใส่ รหัสเรียบร้อย ก็ จะเข้ามา ดูวิธีทำก็ นี่ฮะเลื่อนไปบนสุดก็เลื่อนลงมาดูก็ได้มันก็เดี๋ยวก็เจอหรือว่า น่าจะที่ประกาศมั้ง อ่ะ นี่กดประกาศ ก็จะเจอหน้าที่2ทำตามเลยครับ โอเคขอสำหรับคลิปนี้ก็ แค่นี้ครับขอบคุณมากครับ